มิสเตอร์ทาดาชิ มิอุระ ประธานบริหาร บริษัทมาสด้าเซลประเทศไทยจำกัด เปิดตัว New Mazda 2 เนรมิตดีไซน์ใหม่มอบความโฉบเฉี่ยวสดใส สะท้อนตัวตนที่ชัดเจนของวัยรุ่นเจเนอเรชันใหม่ที่แตกต่างหลากหลาย กับ 2 ดีไซน์ใหม่ Sport Design และ New Wave Design เพิ่มอุปกรณ์มาตรฐานได้อย่างครบครันยิ่งขึ้น ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น วางราคาจำหน่ายเท่าเดิม เริ่มต้นเพียง 500,000 กว่าบาท พร้อมข้อเสนอพิเศษเฉพาะช่วงเปิดตัวกับข้อเสนอพิเศษดอกเบี้ย 1.59% และฟรีประกันภัยชั้น 1 Mazda Premium Insurance 1 ปี
สวัสดีครับ วันนี้ Mazda Sales ประเทศไทยนะครับ ก็ได้เปิดตัว Mazda 2 ใหม่ภายใต้คอนเซปต์ Express Your Identity นะครับ เป็นรุ่นโฉมใหม่ของ Mazda 2 ที่มีให้เลือกทั้ง 2 เครื่องยนต์ เช่นเดิมนะครับ ทั้งเครื่องยนต์ Clean Diesel Skyactiv D นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เบนซิน 1.3 ลิตรนะครับ Skyactiv G นะครับ เรามาพร้อมกับคอนเซปต์ใหม่ที่มีตัวเลือกที่หลากหลายนะครับ เรามีให้เลือกถึง 83 Combination นะครับ ทั้งในเรื่องของการดีไซน์ภายนอกนะครับ การตกแต่งภายในนะครับ การเลือกวัสดุที่ใช้นะครับ เรื่องของเทคโนโลยีและอุปกรณ์ต่างๆ ในแต่ละรุ่นย่อยนะครับ แล้วก็ เรายังมีรุ่นพิเศษนะครับที่เปิดตัวพร้อมกันกับการเปิดตัวครั้งนี้นะครับก็คือรุ่น Lucky Drive นะครับแล้วก็รุ่น Clap Pop นะครับเป็นการตกแต่งพิเศษนะครับโดยจากโรงงานนะครับเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับของการแต่งรถนะครับจาก OEM โรงงานนะครับที่ กลุ่มลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้นะครับจุดเด่นของ Mazda 2 ในเรื่องของดีไซน์นะครับที่โดดเด่นนะครับแล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่นะครับที่เราใช้ Skyactiv Technology กับรถทั้งคันนะครับรวมถึงตัว G Vectoring Control นะครับระบบควบคุมการขับขี่อัจฉริยะนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้เปิดตัวรถ Mazda 2 รุ่นดีเซล Clean Diesel Skyactiv D รุ่นเริ่มต้นนะครับรุ่น XD นะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ดีเซลของเราเนี่ยประหยัดน้ำมันถึง 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแล้วก็เทียบเท่ากับรถยนต์ไฮบริดนะครับแต่ให้การขับขี่ที่สนุกแรงบิดที่สูงนะครับก็เป็น character ของดีเซลนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของ Mazda 2 นะครับก็เรียนเชิญผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับกับ Mazda 2 ใหม่นะครับรุ่นปรับโฉมใหม่นะครับ ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศครับขอบคุณครับ